สวัสดีค่ะ พบกับปุ้ยปิยสมากิระสัทธานนท์นะคะ มหาเศรษฐีนีปิยสมานะคะ แจกไลน์แจกไลน์ 0810175255 แจกไลน์นะคะ วันนี้มาในหัวข้อเรื่องอะไรทุกคนคะ มาในหัวข้อของเรื่องนะคะ วันนี้ครบรอบ 12 ปีการแต่งงานของปิยสมา อวดอวด อวดหน่อยอวดหน่อย อวดหน่อยพระเอกมา ตอนนี้กำลังดูผลิตผลของปุ้ยอยู่นะคะ นะคะ แต่งงานมา 12 ปีนะคะ แต่งงานมา 12 ปีนะคะ 24 ตุลา 24 ตุลาเนี่ย แต่งงานที่ รดน้ำสังข์ รดน้ำสังข์ที่เมืองกาญนะคะ 25 ตุลา 25 ตุลา ก็คือ แต่งงานกินเลี้ยงที่สุพรรณ กินเลี้ยงที่สุพรรณ แต่ 24 ตุลาเนี่ย รดน้ำสังข์ที่เมืองกาญ ส่วนจดทะเบียน จดทะเบียนจดเดือนไหนนะปะ กรกฎาเหรอ 20 กรกฎาปะ ใช่ไหม จดทะเบียน
กรกฎา
จดทะเบียน
วันที่ไม่แน่ใจ
ประมาณ 20 กรกฎาคม จดทะเบียนนะคะ นั่นแหละ อันนี้ก็คือครบรอบ 12 ปีแล้วทุกคน มีลูก 2 คนนะคะ ลูกชายกีตาร์ 1 คนโต แล้วก็ลูกสาวออร์แกนคนเล็กนะคะ 2 คนพอ 2 คนพอละจ้า หญิงคนชายคนเนาะ พอละ น่ารักดี เดี๋ยวก่อน เพิ่มความสวยให้ตัวเองก่อน เพิ่มความสวยให้ตัวเองก่อน อันนี้เพิ่มความสวยตัวเองนะคะ อันนี้คือข้าวก่ำทุกคนค่ะ แล้วก็คอลลาเจน คอลลาเจนเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดูแลเรื่องผิวดีมากๆ แล้วก็ถ้าอยากกินให้เห็นผลเนาะ ถ้าอยากกินให้เห็นผลผิวใสผิวดีเงี้ย ก็กินตอนท้องว่าง จะกิน คือจะโรยกับอาหารกินก็ได้ จะใส่น้ำผลไม้กินก็ได้ทุกคนค่ะ หรือจะกินกับเนี่ยชงปุ้ย ถ้าปุ้ยเนี่ยจะชง กับกาแฟแล้วก็ข้าวก่ำนะ เดี๋ยวชงแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวปุ้ยจะมาอวด มีอวดรูป อวดรูป อวดรูปแต่งงานทุกคนนะ แล้วก็รูปที่เป็นไปถ่ายพรีเวดดิ้งด้วย เดี๋ยวอวดแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอชงก่อน มันต้องคนให้ละลายนะคะ เดี๋ยวขออวดนิดนึงนะคะ ก็ เคล็ดลับเหรอ เคล็ดลับการอยู่ด้วยกัน 12 ปี ไม่มีนะ เพราะว่าปุ้ยโชคดีมากๆที่ พี่เขาไม่ได้มาจุกจิก โชคดีที่พี่เขาเป็นคนแบบ คือเราเป็นยังไงก็อย่างนั้น ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็ นั่นแหละ ก็คือความโชคดีของปุ้ยที่ว่าไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกันเลยนะคะ ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกันเลย ด้วยความที่พี่เขาเป็นคนใจเย็น เป็นคนใจเย็นแล้วบางทีผู้หญิงอะ เวลาจะเป็นเมนส์มันก็จะหงุดหงิดเนาะ มันจะง่องแง่งง่องแง่ง แต่พี่เขาก็หัวเราะอะไรเงี้ย แล้วพี่เขาก็นั่งอยู่ตรงนี้ด้วย <laughs> นินทาระยะเผาขนทุกคน นั่งอยู่ตรงนี้แหละ นินทาระยะเผาขน เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวปุ้ยชงก่อน เดี๋ยวปุ้ยจะเปิดรูปให้ดู นะคะ มันแท็กได้ไหมมันแท็กได้ไหมมันแท็กนี่ไงแท็กปะดีกว่า <laughs> แท็กปะดีกว่า แท็กแล้วแท็กสวามีแล้ว แท็กสวามีแล้วสวัสดีจะเปิดรับแท็กหรือเปล่าไม่รู้ นะคะ เดี๋ยวชงก่อนชงเคล็ดลับมัดใจสามีก่อนเคล็ดลับมัดใจสามีนะคะหุ่นดีผิวดีเนาะหุ่นดีผิวดีอารมณ์ดีนี่แหละนี่แหละเคล็ดลับ ของปิยสมานะคะ เคล็ดลับครองใจสวามี <laughs> ชงก่อนชงก่อน เดี๋ยวเราจะมาเปิดรูปดูกันทุกคนอันนี้เป็นรูปที่พี่เขาทำให้เป็นพี่เลี้ยงคือเมื่อก่อนเนี่ยปุ้ยประกวดนางงามเนาะอันนี้เขาก็จะเรียกพี่เลี้ยงนางงามแล้วพี่เลี้ยงนางงามเนี่ยชื่อพี่เสมพี่เสมเขาก็จะแต่งหน้าให้ฟรีให้แบบเช่าชุดฟรีอะไรอย่างเงี้ยให้แบบไม่คือเราอะจริงๆแล้วการที่แต่งหน้าสมัยก่อนอะ12 ปีที่แล้วเนาะ12สวัสดีค่ะพี่หญิงอัน12 ปีที่แล้วอะถ้าราคาแบบเกือบหมื่นอะเกือบหมื่นนะแต่งหน้า2 คนเกือบหมื่นมันก็เยอะนะแล้วก็ไหนจะชุดแต่งงานแบบผู้หญิงผู้ชายใช่ปะถ่ายพรีเวดดิ้งอีกสวัสดีค่ะพรีเวดดิ้งเนี่ยก็ 17,000ของปุ้ยสมัยก่อน 17,000เนาะก็คือราคาพิเศษแหละคือพี่เสไม่ได้เอาค่าในหน้าเลยนะเอาค่าแต่งชุดเนาะค่าแบบค่าสถานที่มีม้าด้วยนะมีขี่ม้าด้วยนะ เธอพี่ <laughs> อวดรูปอวดรูปนี่อันนี้คือรูปพรีเวดดิ้งนะคะรูปพรีเวดดิ้งที่ ไปขออนุญาตรูปนี้ที่ไหนวะ ม้าคอกม้าเหรออยู่ด่านมะขามเตี้ยที่เราไปคอกม้าน่ะปะนั่นแหละไปคอกม้าแล้วขี่ม้าด้วยนะต้องเสียค่าม้าเท่าไหร่วะ200 หรือ 300 บาทไม่รู้จำไม่ได้นะคะ นี่ แทนเทรนอันนี้คือ ใต้ต้นจามจุรีใต้ต้นอะไรนะจามจุรียักษ์ที่เมืองกาญตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วเนาะสมัยก่อนก็ยังไม่ได้เป็นที่ท่องเที่ยวเท่าไหร่ก็เป็นป่าเป็นเขาแบบนี้แหละทุกคนอันนี้คือไปถ่ายที่ อะไรนะต้นจามจุรียักษ์ที่ด่านมะขามเตี้ยเมืองกาญ นี่ทุกคนดูนี่รักกันสวัสดีค่ะพี่จ๋าสวัสดีค่ะนี่นะคะอันนี้คือรูปถ่ายก่อนแต่งงานนะเขาเรียกอะไรพรีเวดดิ้งใช่ไหมนี่ <laughs> สมัยละอ่อนสมัยละอ่อนนะสมัยละอ่อนนะนี่ไง นะคะคือ 17,000เนี่ยมีชุดหลายชุดมากมีชุดแต่งงานหลายชุดมากที่จะไปเปลี่ยนเนาะไม่แพงนะปุ้ยว่านี่ขี่ม้าด้วยเห็นไหมเจ้าชายเจ้าหญิงขี่ม้า สวัสดีขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะอันนี้เจ้าชายจูงม้าจูงม้า นี่ รักกันอันนี้เพื่อนทำงานที่พึ่งหวานก็ไปขออนุญาตเขาถ่ายพรีเวดดิ้งที่พึ่งหวานนะอันนี้ก็คือแบบ 17,000แล้วก็รวมแต่งหน้าทำผมแล้วก็ชุดนะชุดกี่ชุดวะปะ7 ชุดปะ ประมาณ7 ชุดทุกคน 17,000ประมาณ7 ชุดนะ นี่ ว้าว สุดยอดมาก ครบรอบ 28 ปีนะคะ อันนี้รถนี่เพิ่งออกใหม่เนาะ ตอนนั้นกำลังแบบออกใหม่ๆเลยเนาะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ ยัง เอ้ย มันใช้ทนนานมากเลยนะเนี่ย ใช้นานมากเลย 10 กว่าปีแล้วยังไม่พังเลยนะคะ นี่มีชุดญี่ปุ่นด้วยทุกคน <laughs> มีชุดญี่ปุ่นด้วย น่ารัก เดี๋ยวก็จะมีสองงานเนาะ บ้านปุ้ยมีสองงานนะ ไป เขาเรียกอะไรนะ รดน้ำสัง รดน้ำสังที่เมืองกาญ คือวันเนี้ยวันที่ 24 รดน้ำสังที่เมืองกาญ แล้วรดน้ำสังปุ้ยก็เป็นอะไรที่แบบว่า รดน้ำสังอะไรที่เป็นแบบว่า ปุ้ยก็ไม่ต้องเสียนะ เพราะว่าเพื่อนพี่ชาย เพื่อนพี่ชายออกบ้านยายออ เพื่อนพี่ชายเนี่ย เป็นพระ เป็นเจ้าอาวาสนะ ตอนนั้นเป็นเจ้าอาวาสยังไม่รู้ พระอ้ำ พระอ้ำอะ เป็นเจ้าอาวาสยังไม่รู้นะคะ นั่นแหละก็มาทำที่รดน้ำสังให้ใช่ไหม เขาเรียกอะไรอะ ที่รดน้ำสังอะทุกคน นี่นี่นี่ แทนทะแลนทะละแลนแทนแทน <laughs> นี่ จอสปุย จอสปุย นี่ อันนี้คือฟรีนะ พอดีเพื่อนพี่ชายอะค่ะ เขาเป็นพระแล้วเขาก็เอามาช่วย เขาเอามาช่วยเขา แล้วก็พระก็เป็นพี่ชายของแม่ ก็ไม่เอา ไม่รับซองด้วยนะ ไม่รับซองด้วยนะ มาให้ฟรีๆด้วย ดีดีอะ จริงๆ คบพระเนี่ยดีนะ <laughs> โอ๊ย ทำไมรูปมันตั้งๆ อะ ทุกคน เห็นไหมคะ <laughs> รูปมันตั้งๆ รูปมันตั้งๆ อันนี้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางเนาะ สมัยก่อน นี่ เห็นไหม เห็นชัดไหมทุกคน มันชัดปะ อันนี้คือวันที่ 24 วันรดน้ำสังนะ วันรดน้ำสังที่เมืองกาญ แล้วก็มีอันนี้คือวันกินเลี้ยง อันนี้คือวันกินเลี้ยงที่วันที่ 25 กินเลี้ยงที่สุพรรณนะคะ แต่ง 2 วัน แต่ง 2 วัน นี่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แป๊บนึง เดี๋ยวจะ โอ๊ย เอาใหม่ เดี๋ยวปุ้ยเปิดให้ดู มันใหญ่อะ มันก็จะงอกแงกงอกแงกหน่อยเนาะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวปุ้ยข้ามไป เดี๋ยวไปข้ามไปตอนนั่งรดน้ำสังเลยละกันนี่ทุกคนเอารูปนี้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  เดี๋ยวอวดอวด <laughs> รักกัน <laughs> แสดงว่าไม่ได้ดูไลฟ์ไม่ได้ดู นี่เดี๋ยวนะ น้องนุ่นน้องนุ่นดูน้องนุ่น น้องนุ่นสมัยก่อน แหวนแต่งงานเรา แหวนแต่งงานเรา แกงหลัวเหรอ <laughs> ปะ รักหนูเปล่า <laughs> พี่หนุ่มถามว่าแกงหลัวเหรอ
อะไรนะ
พี่หนุ่ม
ไอ้โรบะ
สวยจังใช่ไหมใช่ นิ้วสวยสมัยนั้นนิ้วสวยใช่ค่ะ สวย ไม่ได้แกงค่ะ ตอนนี้เมียเลี้ยงดีเลยลงพุง สมัยก่อนยังหุ่นดี หุ่นเฟี้ยวเงาะอยู่นะคะ เดี๋ยวกันเดี๋ยวหารูปสวยๆกัน สวยสรุปแล้วสวยทุกรูป แต่ว่าจะหารูปจะแบบ จะดูทุกรูปไม่ได้นะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่ไง จะหาที่รูปรดน้ำสัง มันมีรูปแบบน้ำสังสวยๆไหมอะเดี๋ยวนะ คือเขาทำสวยมากเลยอะรูปน้ำสังเฉยๆอะดอกไม้น้ำสังอะ เอาแบบนี้แล้วกัน เอารูปพ่อกับแม่แล้วกัน นี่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 เขามาจัดให้ฟรีทุกคนเขามาจัดให้ฟรีนะ อันนี้พ่อกับแม่ อันนี้พ่อกับแม่ ครบรอบ12 ปีทุกคน มีผลิตภัณฑ์มา2หน่อ เขาเรียกอะไรนะ ผลิตผล ผลิตผล
กินพิซซ่ากันแล้ว
หมดแล้ว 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 เดี๋ยวต่อไปก็ชุดนี้ เดี๋ยวนะ ปิปิกำลังไปรับจ้า อ๋อ เขากำลังมารับแล้ว เขาพี่ฝนกำลังมารับแล้วทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ เก็บของนี่ก่อน อ่ะ เดี๋ยวค่อยเก็บ เราจะให้ดูวัน อันนี้คือวันแต่งงาน อันนี้คือวันแต่งงาน อันนี้คือวันกินเลี้ยง เออ ตอนเช้าทุกคน มีพิธี อุ๊ย มีพิธีเช้า เขาเรียกอะไรไม่รู้ที่เนี่ย มันเป็นแบบเหมือนประเพณีของคนลาวอะ มันเป็นประเพณีของคนลาว เขาเรียกอะไร บ้านป๊าเรียกลาวอะไร ลาวโซ่ง ลาวอะไรไม่รู้ เออ เป็นประเพณีที่แบบว่าผูกข้อไม้ข้อมืออะ รับขวัญใช่ไหม เขาเรียกอะไรไม่รู้นะคะ ป๊าเขาเรียกอะไรตอนเช้า พิธีเช้าอะ ที่ผูกข้อไม้ข้อมืออะ
บายศรีสู่ขวัญ
บายศรีสู่ขวัญ เออ บายศรีสู่ขวัญ นี่ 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 ตอนเช้าคือจัดงานแบบสามรอบ สวัสดีค่ะพี่พร กำลังมารับใช่ไหม เมาท์ เมาท์ เมาท์แป๊บหนึ่ง เออ จัดงานสามรอบ อันนี้คือตอนเช้าบายศรีสู่ขวัญเนาะ แล้วก็ สวยปะ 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 สมัยสาวๆ ไม่เหมือนตรงไหน เอาปากกามาวง <laughs> กำลังมารับ โอเค ต่อไปก็ตอนเย็น เดี๋ยวนะ เมาท์ก่อนพี่พร หนูเมาท์ตอนเย็นก่อน นี่ไง ชุดแต่งงานตอนเย็น เดี๋ยวเอาตอนขึ้นเวทีเดี๋ยว มีกะลาด้วยนะ <laughs> ตุลานี่กำลังหน้าฝนเลยเนาะ ก็เลยจัดข้างใน ไปละ ไปละทุกคน พี่พรกำลังมารับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราเอาบนเวทีก่อน นี่ แมวมาแล้ว แมวเธอบังกล้องเรา เธอออกไป โอเคค่ะ เดี๋ยวไปร้านพี่ลีเลยนะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอบคุณทุกการรับชมนะ สวัสดีค่ะ